All New Toyota Hilux Generation ถัดไป ถือว่าเป็นรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยเป็นอย่างมาก ซึ่งล่าสุดมีข่าวว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันยี่สิบห้า หรือช้าสุดจะเป็นในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งรายงานล่าสุดจากเซาท์แอฟริกาซึ่งเป็นฐานจำหน่ายอีกหนึ่งแห่งของกระบะ Hilux ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตสำหรับกระบะ Hilux Generation ถัดไป รุ่นต่อไปที่รอคอยกันมาอย่างยาวนานของ Toyota มีกำหนดวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบหก ตามรายงานล่าสุด ไทม์ไลน์นี้แสดงให้เห็นถึงความล่าช้าจากข่าวลือก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า แต่สัญญาว่าจะมีการอัปเกรดที่สำคัญสำหรับ ยู ที อี ที่ยอดนิยม การปล่อยไทม์ไลน์สำหรับข่าวลือก่อนหน้านี้แนะนำการเปิดตัวในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบห้า Toyota South Africa Motor บอกไว้ถึงการเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก เอ เอ็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ Hilux ในรุ่นปัจจุบันมีอายุครบ สิบเอ็ด ปี ภายในปี สองพันยี่สิบหก นี้ แพลตฟอร์มและการพัฒนา คาดว่าจะใช้แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เอฟ ซึ่งจะพัฒนาร่วมกับกระบะ Tacoma และ โฟร์รันเนอร์ ศักยภาพสำหรับส่วนประกอบแชสซีและเครื่องยนต์ที่ใช้ร่วมกัน ตัวเลือกระบบส่งกำลังเทอร์โบดีเซล จี ดี หก ขนาด สองจุดแปด ลิตร มีแนวโน้มที่จะดำเนินการต่อไป อาจมีความช่วยเหลือหรือว่าระบบไฮบริดเข้ามาช่วยทำงานในระยะแรก และการเปิดตัวเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จขนาด สองจุดสี่ ลิตร จาก Tacoma คาดว่าจะมีตัวเลือกระบบส่งกำลังแบบไฮบริดสามารถให้พละกำลังถึง สองร้อยสี่สิบสี่ กิโลวัตต์ หกร้อยสามสิบ นิวตันเมตร และยังมี Hilux อี วี ซึ่งผู้บริหารโตโยต้ายืนยันการผลิตในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า จะใช้ไทยเป็นฐานผลิต ซึ่งตอนนี้ตัวรถอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายหรือว่าการทดสอบ ได้มีการนำให้หน่วยงานที่ไทยได้ทำการทดสอบที่พัทยา เพื่อตอบโต้การไหลเข้ามาของรถ อี วี จากจีนเป็นหลัก รวมไปถึงการส่งออกไปยังออสเตรเลีย น่าจะเป็นตลาดส่งออกเป้าหมายสำคัญ รุ่นไฟฟ้า โตโยต้าตั้งเป้าที่รักษาการครองตลาดในกลุ่ม ยู ที อี ในขณะที่การรอคอย Toyota Hilux รุ่นถัดไปอาจนานกว่าที่คาดการไว้ในตอนแรก แต่ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก สัญญาณว่าจะมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ประสิทธิภาพและการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างมีนัยสำคัญ ในฐานะที่เป็นยานพาหนะที่สำคัญ Hilux ถือเป็นรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นที่มีความสำคัญในหลายตลาดของ Toyota สำหรับ Hilux ใหม่ถูกกำหนดและวางในกลุ่ม ยู ที อี สำหรับตัวเลือกระบบส่งกำลังที่มีหลากหลายและคุณสมบัติขั้นสูง ถือว่าเป็นรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นที่โตโยต้าให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก Hilux Generation ถัดไปจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีรวมไปถึงระบบส่งกำลังที่ทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิมรวมไปถึง อี วี ที่จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในอนาคตสำหรับ Hilux Generation ถัดไปยังจะเป็นขุมพลัง สองจุดสี่ ดีเซลให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าและ สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า ในรุ่นตกแต่งพิเศษ จี อาร์ จะให้กำลังสูงสุด สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า ยังเป็นขุมพลังเดิม แต่จะมีการใส่ในส่วนของไฮบริดเข้ามา ซึ่งในไทยต้องรอลุ้นว่าจะมาในช่วงเปิดตัว Hilux Generation ใหม่ หรือว่าจะเป็นในช่วงกลางโมเดล สำหรับไทยแล้วถือว่าเป็นการทำตลาดที่ค่อนข้างจะช้ากว่าต่างประเทศ ซึ่งต่างประเทศ Hilux Hybrid มีจำหน่ายแล้ว ส่วนที่ไทยยังเป็น Hilux เครื่องเดิม ให้ผ่านมาตรฐาน Euro ไฟว์ เท่านั้น ส่วนเครื่องยนต์ใหม่จะมาในไทย หรือว่าจะทำตลาดที่ต่างประเทศนั้น ต้องรอลุ้นว่า Toyota Thailand หรือว่า Toyota Motor ประเทศไทย จะมีการทำตลาดสำหรับที่ไทยอย่างไร คาดว่ารุ่นใหม่จะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า ช้าสุดน่าจะเป็นในช่วงปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเราน่าจะได้เห็นเค้าโครงมากกว่านี้ในปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับกระบะ Hilux Generation ถัดไป แฟนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงสำหรับ Toyota Hilux ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ หากมีขุมพลังใหม่มา อย่างที่กล่าวไปในขั้นต้นจะเป็นเครื่องยนต์ที่ใส่ในกระบะ Tacoma แต่ที่ไทยต้องลุ้นหนักหน่อยว่าจะได้ใช้เหมือนกับที่มีจำหน่ายในต่างประเทศไหม เพราะว่าบ้านเราค่อนข้างที่จะโดนตัดออกไปเยอะ ไม่ว่าจะเป็นออปชั่น สมรรถนะเครื่องยนต์ และราคาค่อนข้างที่จะแรงเอาการสำหรับเจ้าตลาด Toyota มาดูกันว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้กระบะ Hilux Generation ถัดไปจะเปิดตัวมา ออปชั่น สมรรถนะเครื่องยนต์ รวมไปถึงราคาจะโดนใจพี่น้องชาวไทยแค่ไหน เชื่อได้ว่าดีไซน์น่าจะออกมาสวยหรูดุดันมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ส่วนพละกำลังแน่นอนว่าโตโยต้ายังมั่นใจในเครื่องยนต์พละกำลัง สองจุดสี่ ลิตร และ สองจุดแปด ลิตร อาจจะมีเซอร์ไพรส์ในบ้านเราได้ไฮบริดเข้ามา ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอลุ้นนะครับว่า Hilux เราจะได้ออปชั่นเหมือนกับรุ่นที่มีจำหน่ายอย่างต่างประเทศมากน้อยแค่ไหน สำหรับเจ้าตลาดในบ้านเราถือว่ายังให้ออปชั่นแล้วก็สมรรถนะเครื่องยนต์ยังไม่สู้รุ่นที่มีจำหน่ายอย่างต่างประเทศ แทบจะทุกรุ่นเลยก็ว่าได้ สำหรับเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร อย่างที่บอกไปหากมีการอัปเกรดในส่วนของกระบะสมรรถนะสูง อย่างตัว จี อาร์ ในปัจจุบันก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่มีพละกำลังถึง สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เชื่อได้ว่าหากบวกมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดเข้าไป น่าจะทำให้การประหยัดน้ำมันแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองต่างๆดีขึ้นกว่าเดิม แรงม้าอาจจะยังไม่เพิ่ม ส่วน อัตราการสิ้นเปลืองคาดว่าน่าจะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าประหยัดในยอดขาย Hilux รวมไปถึง Fortuner ยังยืนหนึ่งในบ้านเรา รวมไปถึงตลาดทั่วโลกแม้ว่าจะลากขายมาเกิน สิบ ปีแล้วสำหรับกระบะ Hilux แฟนๆคิดเห็นยังไงกับ generation ใหม่ แล้วก็รุ่นที่มีในปัจจุบันนี้อยากให้เพิ่มเติมในส่วนไหน หลักๆแฟนๆน่าจะอยากอยากได้ในส่วนของออปชันที่เพิ่มขึ้นและราคาที่ drop ลงมากว่าเดิม เพราะถ้าเทียบกับคู่แข่ง อี วี ที่เข้ามาถือว่าดีไซน์ออปชันราคาทำมาได้ดี มาดูกันว่า Toyota Hilux Generation ถัดไปที่จะมีคิวเปิดตัวในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ครึ่งปีหลัง หรือช้าสุดน่าจะเป็นในปี สองพันยี่สิบหก ตามข่าวล่าสุดจากเซาท์แอฟริกา ซึ่งเขาก็เป็นตลาดใหญ่ตลาดหลักของ Hilux ที่มีการจำหน่ายเหมือนกัน สำหรับสาวกพี่ตูนแล้วรอลุ้นว่าในช่วงครึ่งปีหลังกระบะ Hilux Generation ถัดไปจะเปิดตัวและพร้อมขายในปี สองพันยี่สิบหก และแฟนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับ Hilux Generation ถัดไปกับขุมพลังเดิมและไฮบริดลุ้นว่าที่ไทยจะได้ใช้ไหมสำหรับ Toyota Hilux Gen ถัดไปนี้แฟนๆคิดเห็นยังไงนะครับ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่า Toyota ยังจะกักออปชั่นและราคาจะสูงเหมือนเดิมไหม เพราะว่าตอนนี้มีค่ายรถ อี วี เข้ามากดดันทั้งดีไซน์แล้วก็ราคาเข้ามาทำตลาดถือว่าดีเลยทีเดียว เป็นตัวกระตุ้นให้กับค่ายรถจากญี่ปุ่นได้ปรับตัว ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวว่าจะมีการรวมกลุ่มกันระหว่าง Honda Nissan แล้วก็ Mitsubishi ต้องรอลุ้นว่าจะเป็นยังไง Toyota จะปรับกลยุทธ์ยังไงเพื่อที่จะให้ยอดขายของตัวเองยังยืนหนึ่งใน segment อยู่ได้เหมือน Hilux Revo ทำได้ในปัจจุบันแฟนๆคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมจะรีบนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ